ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงระดับหัวเสานะครับผมก็คือผมเคยพูดไป ในคลิปก่อนหน้านู้นนะครับแต่ว่าก็ยังมีบางท่าน ไม่ได้ไปเปิดดูนะครับก็เลยสงสัยว่า ระดับหัวเสาของเราเราเอาสูงเท่าไหร่ดีนะครับก็คือทั้งระดับหัวเสาแล้วก็ระดับตีฝ้าของบ้านนะครับผม ก็คือบ้านก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวระดับประมาณนี้นะผมคือบ้านรูปแบบทรงก็ แล้วแต่เรานะครับจะเป็นหลังคาทรงจั่วหรือทรงโมเดิร์นหมาแหงนหรือทรงอย่างอื่นนะครับผม ก็ได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าระดับหัวเสาเราควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ดี คืออันนี้ขึ้นอยู่กับเราชอบด้วยนะครับถ้าเราชอบโปร่งๆก็3 เมตรกว่าไปเลยนะครับผมก็คือระดับหัวเสานะครับ3 เมตร 20 3 เมตร 30ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับผม แต่ว่าปกติเลยนะครับปกตินี่ผมจะทำอยู่ที่ระดับหัวเสาเนี่ย3 เมตรนะครับก็คือไม้แบบ ที่เราซื้อมาที่เราใช้ทั่วไปนะครับผมก็จะมีขนาดอยู่ความยาวอยู่ประมาณ3 เมตรนะครับปกตินะครับแต่ว่า3 เมตร 50นี่ก็มีนะครับผมแต่ว่าก็ใช้น้อยนะครับผม ส่วนใหญ่นี่3 เมตรนะครับผมระดับหัวเสาเราจะไว้3 เมตรไม่ว่าจะเป็นหลังคาทรงไหนนะครับ ก็คืออย่างตัวนี้ระดับหัวเสา3 เมตรนะครับถ้าเป็นทรงแบบนี้แต่ว่าส่วนดั้งข้างหน้าเราจะยกขึ้นไปอีกเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราอย่างหลังนี้ก็อยู่ประมาณเมตรหนึ่งตัวหน้านะครับ แต่ว่าด้านหลังนะครับก็คือบนหัวเสานี่3 เมตรนะครับผมเราก็ระดับ3 เมตรเป็นเกณฑ์นะครับระดับหัวเสาเท่ากัน แล้วที่เหลือเราจะยกดั้งสูงเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราแต่ว่าการที่เราจะตีฝ้านะครับคือ อย่างน้อยๆนะครับว่า2 เมตร 70 2 เมตร 60นะครับผมประมาณนี้อย่างน้อยๆนะครับผม คือ2 เมตร 70ก็กำลังดีนะครับแต่ว่า2 เมตร 60เนี่ยก็จะดู ก็พอได้นะครับแต่ว่าดูเตี้ยไปนิดนึงนะครับ2 เมตร 70นี่แจ๋วเลยนะครับแต่ว่าถ้าชอบโปร่งๆก็นู่นเลยครับ3 เมตรกว่าเลยครับ3 เมตรเลย2 เมตร 90 3 เมตรอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ที่ผมทำก็อยู่ประมาณ2 เมตร 70 2 เมตร 80ประมาณนี้นะครับผม ก็โอเคนะครับระดับนี้ผมว่าก็โอเคอยู่เพราะว่า บ้านก็จะดูโปร่งนะครับคือจริงๆต้องดูขนาดห้องด้วยนะครับ ถ้าห้องเล็กๆแล้วฝ้าสูงๆก็ดูผอมๆยังไงไม่รู้นะครับหรือไม่ห้องกว้างๆแล้วฝ้าเตี้ยๆนะครับผมก็จะไม่เหมาะสมกันด้วยนะครับ ส่วนถ้าเป็นหลังคาแบบนี้นะผมก็คือถ้าเป็นทรงนี้เนี่ย ตัวเสาหน้านะครับตัวเสาหน้าเราจะเอาเป็นดั้งไปเลยในตัวนะครับระดับก็จะไม่เท่ากันแต่ว่าต้นหลังนี่ต้องอยู่ที่ประมาณ3 เมตรนะครับอย่างหลังนี้ แต่ว่าต้นหน้านี่ก็อยู่ที่4 เมตรเลยนะครับคือระดับจากพื้นขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะว่าทรงแบบนี้ก็จะเป็นดั้งในตัวนะผมระดับหัวเสาก็จะเลยไม่เท่ากันนะครับแล้วเราก็มาหาวิธี ติดผนังใต้หลังคาเอานะครับผมคืนนี้เป็นรูปแบบเปรียบเทียบเฉยๆนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่ปกติทั่วไปนะผมก็จะเอาอยู่ประมาณ3 เมตรนี่แหละครับเพราะว่า เวลาเราเช่าแบบเสามานะครับมันจะพอดีนะครับก็คือทั่วไปในมาตรฐาน3 เมตรนะครับผม แต่ว่า3 เมตร 20 3 เมตร 30 3 เมตร 50ก็มีนะครับแต่ก็น้อยหลังอยู่นะครับผมแต่ถ้าเป็นทรงประมาณนี้ก็จะอยู่ประมาณ3 เมตรนะครับ ส่วนระดับฝ้าแล้วแต่เรานะครับ แต่ผมแนะนำว่าอยู่ประมาณสัก2.70 เมตรถึง2.80 เมตรนะครับกำลังดีนะครับผม ก็ขึ้นอยู่ว่าเราห้องเรากว้างแคบด้วยนะครับ อย่างที่ผมพูดนะครับ คือถ้าห้องแคบๆแล้วเราเอาฝ้าสูงๆก็ดูไม่ค่อยสมกันนะครับ ก็ลองดูที่เราด้วย แต่ว่าถ้าน้อยกว่า2.60 เมตรเนี่ยก็ต้องพิจารณานะครับ คือว่ามันต่ำไปนะครับ เนี่ยครับระดับหัวเสาผมก็เลยเอามาฝากนะครับเพื่อเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับท่านที่กำลังจะทำบ้านนะผมวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมสวัสดีครับ